งู เอ้ยยิ้มแล้วลูกอังงับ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 มากินเลยกินเลยกินเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับ HerePing Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเยี่ยมหลานนะครับ จากช่อง AnantiyaLife นะครับ วันนี้ผมก็เตรียม มาเยี่ยมก็ไม่มาเยี่ยมอย่างเดียวเอาตุ๊กตางู <laughs> สุดน่ารักมาให้ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลานจะกลัวหรือเปล่านะครับ ตุ๊กตางู หรือว่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป หาน้องนารินกันเลยนะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อันนี้เฮ้ยใครมาเลยใครมาคะเร็ว
ล้างมือ
ใครมาไหนเดินไปดูดิใครมา
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
รู้จักหรือเปล่าอุ้ยคุยงูเลย
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะยังดูจ้ายัง
อะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีเป็นแล้วเหรอยังไงลูก
ดูจ้ายังคะดูจ้ากันเร็ว
กลัวงูไหมลูก
ดูจ้ากันเร็ว
จ้าอุ้ยดูหน้าดิ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวร้องนะเนี่ย
ไม่ร้องสงสัยว่าใคร
ไม่ร้องหรอไม่ร้องไม่ร้อง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ชิน
โอ
ไม่จ้ริง
ไหนดูหน้าลาลินสิ
เฮ้ย ไหนดูได้ดูได้ เฮ้ยตัวอะไรนี่นารินนารินนี่ดึงดึงอีย อีย
นารินสวัสดีค่ะยังคะ
สวัสดีค่ะกันเร็ว
ไม่กลัวอะไรเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ไงสวัสดีค่ะ เออ
ส่งจุ๊บให้งูหน่อยส่งจุ๊บให้งู
จุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บ
กลัวอ๋อไม่กลัว
ไม่กลัวแต่ไม่ชิน
สวยยังอ่ะลูกฮะ
เออ
<laughs> งูนี่นี่ดูนี่นะดูนี่ลูกหัวลูกหัว ลูกหัว เหมือนแมวเลยลูก
Snake เออ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเฮ้ยยิ้ม
mission สำเร็จไม่กลัวไม่กลัวแม้แต่กระทั่งงู
จุ๊บจุ๊บยังจุ๊บจุ๊บเอ้ย จุ๊บยังจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บได้แล้วจุ๊บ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  มองหน้าก่อนเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บได้เปล่า พันแล้วพันแล้ว เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้หัวอยู่ไหนอะ หัวอยู่ไหนคะสวัสดีค่ะน้องนาริน จะจุ๊บเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะน้องนาริน
เอ้ยหอมหอม
เอาแล้ว Snake snake ลูก snake
ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้
นี่นารินดึง พ่อพาพ่อช่วยด้วย
1 hour later.
แต่ก็เช็ดก็ต้องค่อยๆเช็ดอ่ะยาหยอดตาต้องหยอดเดือนหนึ่งอ่ะ
ร้องไหมเนี่ย
ไม่ร้อง
ไปหาเร็วไปหา
ไม่ร้องไม่เจ็บไม่หือไม่อือ
อย่าถึกแบบแม่สิลูก
ไม่ร้องไม่เจ็บ ต้องเอาน้ำอุ่นคอยเช็ดให้เขาค่อยๆไหลออกมา มันชินแล้ว
อย่าบังหรอก
สนิทแล้วค่ะ
เล่นงูเล่นงูเล่นงู เนี่ย งูมันลูกงูมันจะ เอ้ยนะงูงู เอ้ยจูจู
ชอบอ่ะดูออก
อ้าวไม่กินนะ เหมือนอยากจะกินแต่ไม่กินนะลูก จับไม่ได้แล้ว จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ชอบมาก จุ๊บจุ๊บก่อน
เดี๋ยว
รักงู
ได้แล้วอย่าเปิดบ้านเลยนะคันนี้
ก็นั่นนะสิ รักหมารักแมวเมื่อวานก็จะจุ๊บแมวเบรกแทบไม่ทัน
เมื่อกี้งูนะครับหนูนารินไม่กลัวนะครับเดี๋ยวดูว่าแต่งตัวจนจอมมันบูเนี่ยเขาจะเล่นด้วยไหมหรือว่าจะร้องนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ น้าเอ๋ เอ้ยกลัวลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้กลัวลูก
ฮัลโหล
อะไรได้ไหม เอ๋ไม่ยิ้มไม่กลัวเว้ย
เจ้าปันบูลูกเจ้าปันบู
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งอันนี้จะปรีเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งูยังไม่กลัวเลยอะลูก
สวัสดีค่ะ
งูยังไม่กลัวเลยลูก จิ้ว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  ไม่กลัว
จับไปจับไป
กลัวลูกไม่ร้องนะลูก
ไม่ร้อง
นะ นะ
งง
กลัวไหม
ถอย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  ดึงเลยลูกดึง ตบตีได้แล้วตีได้แล้วเฮ้ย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  เฮ้ย
อ่ะไม่เล่นเหรอลูกจับไหมจับจับจับ
เฮ้ย
ให้จับก่อนให้จับก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้จับเออไม่จับแล้วให้จับ
ชัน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 
โอ้ยังไม่ชินไม่ชินต้องนั่งสักพักเลยนะกลัวแล้วนะ
จุ๊บเมื่อกี้
ไม่เอาแล้วเว้ยตอนนี้
ถอยอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่เอาแล้วอะกลัวลูก
ภารกิจสำเร็จไหมคะเนี่ย
อะไร ไม่เล่นด้วยครับตอนนี้ เอาเลยนะ งงละ งับ งับ งับไอ้ยิ้มอะงับ
ดูท่าสิก่อน
เอ้ยยิ้มแล้วลูกอะงับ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 มากินหน่อยมากินหน่อยมากินหน่อย เออ ถ้าคนไม่กลัวแล้วกลัวกลัว
เกลียดพี่ปิงแล้วดูเขาใส่
กลัว ก็จะเป็นอะไรแล้ว
แล้วดูชุดมันเปิด
เขาบอกว่าลงทุนขนาดไหนเนี่ยมาแล่หลานเนี่ย กินยังกินยัง กินยัง
จอมันบู
เล่นกันเตะมาเล่นกันเตะ
ถ้าเป็นเหมือนกับถ้าเป็นอีเวนต์ถึงจะมา
โอ้ยเล่นกันแล้ว
ไหนไปลูกดาโก้ไปหาดาโก้เร็ว ดาโก้กับพี่ปิงลูกไปหาเจ้ามันบู เล่นกับเจ้ามันบูไหมคะ
อะไรอะไรอะไรบ้าง เออเอออะไรตอบเลยเว้ย นี่มัน เอา
ชินาโมโลให้แล้วนี่ไงเอาไม่ให้
อืมไม่ให้อะไรเราเลยนะ
ชินาโมโล อันนี้อ่ะเปิดหนังสืออ่านให้หน่อยค่ะ ไหนไป
ตัวอะไรครับตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรลูก dog cat ไหน cat
ยิ้มเลยยิ้มเลยเว้ย
จุ๊บไหมจุ๊บไหม รัก cat ไม่ใช่เหรอคะ
จุ๊บจุ๊บ
cat
เฮ้ย
เอ้ย
เล่นเราแล้ว
อ่ะ
เล่นกับเราแล้ว
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ cat cat ก่อนแล้ว rabbit
เอ้ย
เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว
เอ้ยยิ้มแล้วไอตัวอะไรเนี่ย เออเอออะไรลูกเอ้ย
ดึงดึง
อ่าอันไหนกันไหน กันไหนครับ
จิตสนิทกันยังลูกสนิทกับจอมันบูยังคะ ชวนเล่น อ่ะกุ๊กไก่กุ๊กไก่จอมมันบูกุ๊กไก่ค่ะ กุ๊กไก่ไข่ล้านไข่ล้าน
โอ้ไก่สีเดียวกันเลยวะ
นารินกุ๊กไก่มาแล้ว
อะไร
เอ้ย
ดีไม่ร้องเลยอ่ะ
ไม่ลองค่ะ
Mission complete แล้วเร็วเล่นด้วยกัน
นารินเล่นกับจอมันบูก่อนลูก แต่ถือว่าเล่นด้วยแล้วนะคะ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่า mission complete นะครับ ยอมเล่นด้วยแล้วนะครับ ไม่กลัวไม่ร้องไห้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามความน่ารักของนารินและแม่นารินด้วยต้องฝากที่ช่องไหนครับ
AnantiyaLife Channel ค่ะแล้วก็
ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้
Facebook Fanpage ด้วยตีมวยอนันทิยาไลฟ์
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ เดี๋ยวขึ้นให้ครับผมแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เอ็นดูหนูนารินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
ดีจ้าเรียนได้แล้วไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้